ตั้งตัวเองมาเป็นผู้วิเศษให้กินน้ำล้างเท้าตัวเองบ้างให้มาศึกษาปฏิบัติธรรมกับตัวเองบ้างรู้ว่าหากินกับการต้องการที่พึ่งของชาวบ้านยังไงวัดเองพระเองก็ทำอย่างเดียวกันในนัยยะหนึ่งของคำว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์เนี่ยมันสอนให้พระส่วนใหญ่เห็นแก่ตัวเรื่องไหนก็เข้าไปยุ่งไม่ได้เลยเข้าไปช่วยไม่ได้เลยและสุดท้ายก็กลายเป็นว่าพระเป็นกลุ่มคนที่เห็นแก่ตัวที่สุดเพราะมันไม่ต้องรับรู้อะไรกับใครเลย มีลัทธิอะไรแปลกๆหรือว่าความเชื่ออะไรแปลกๆที่คนจะไปยึดถือแล้วก็ไปเชื่อกันอาตมามองว่ามันเป็นปรากฏการณ์อย่างหนึ่งคนพวกนี้เนี่ยเป็นคนที่เห็นประโยชน์จากความเชื่อเห็นว่าคนเนี่ยมันต้องการที่พึ่งและตัวเองก็รู้ว่าหากินกับการต้องการที่พึ่งของชาวบ้านยังไงเช่นรู้ว่าชาวบ้านเนี่ยคนพุทธส่วนใหญ่เนี่ยแม้จะบอกว่าเป็นชาวพุทธแต่จะชอบเรื่องอิทธิฤทธิ์เรื่องปาฏิหาริย์คนพวกนี้ก็จะอาศัยช่องโหว่ทางความเชื่อนั่นแหละตั้งตัวเองมาเป็นผู้วิเศษให้กินน้ำล้างเท้าตัวเองบ้างให้มาศึกษาปฏิบัติธรรมกับตัวเองบ้างแล้วก็จะทำให้โรคภัยไข้เจ็บเหล่านั้นหายไปเรื่องนี้น่าเป็นห่วงมากถ้าคนศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆเนี่ยจะแยกแยะได้ไม่ยากเพราะว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยเนื้อหาสาระแล้วเนี่ยมันเน้นการปฏิบัติเพื่อการกำจัดความทุกข์ในปัจจุบันขณะที่นี่เลยไม่ได้สอนให้เราไปเชื่อเรื่องปาฏิหาริย์เรื่องอิทธิฤทธิ์เราจับจุดตรงนี้เชื่อว่าธรรมะของพระพุทธเจ้ามันมีประโยชน์เพื่อให้เราจัดการความทุกข์ในใจของเราอันนี้ก็จะไม่โดนหลอกเลยตัวชาวบ้านเองเราต้องเข้าใจว่าเขาไม่ได้มีเวลามาศึกษาคำสอนหรอกแค่เขาจะหาเช้ากินข้ามมันก็ลำบากแล้วฉะนั้นอะไรก็ตามแต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่พูดกันหนาหูปากต่อปากเล่ากันโดยเฉพาะคนชนบทถ้าอันไหนที่เขาลือกันว่าดีหรือว่าศักดิ์สิทธิ์ทุกคนอยากจะไปหาโดยที่ไม่ตั้งคำถามเป็นนิสัยแบบคนไทยเขาเรียกว่ามงคลตื่นข่าวได้ยินข่าวได้เจอผู้พิเศษไหนก็จะไปกราบไปบูชากันและสุดท้ายก็โดนหลอกทุกคนมันคิดไม่เหมือนกันน่ะแล้วคนที่มันพร้อมจะเชื่อเรื่องพวกนี้มันมีจริงๆคนที่มันชอบเรื่องพิลึกพิลั่นน่ะพอเราเข้าไปปฏิบัติธรรมที่สำนักเหล่านี้เนี่ยเราได้รับการพยากรณ์ได้รับการยกย่องเช่นเธอเป็นอริยะแล้วนะเธอบรรลุธรรมเป็นแม่นางนั่นแม่นางนี่รู้สึกว่าชีวิตมันวิเศษวิโสขึ้นลูกศิษย์ลูกหาที่เข้ามาทีหลังก็จะกราบไหว้คุณเคารพคุณมันก็ดีกว่าอยู่บ้านอยู่แล้วเพราะอยู่บ้านไม่มีคนกราบไหว้คุณนี่คุณกลายเป็นผู้วิเศษคนมันก็พร้อมจะเชื่อ หลักๆที่อาตมาเห็นเป็นปัญหามากคือเรื่องการศึกษาอย่างเคสกรณีพระธรรมกรเนี่ยพออาตมาลงพื้นที่รู้เลยว่าทำไมถึงมีความเชื่อแบบนั้นก้าวแรกที่ไปสำนักนั้นเนี่ยก็เอะใจแล้วเพราะว่าแทนที่มันจะมีรูปเคารพอะไรที่มันเกี่ยวกับพุทธศาสนามันมีเทวรูปที่เป็นของฮินดูด้วยเต็มไปหมดมีการบูชาศิวลึงกันมันก็มีทัศนะเรื่องการบูชายันเป็นพื้นแล้วหลังจากเกิดเหตุแล้วนักข่าวก็ไปดูที่ห้องปฏิบัติธรรมของอดีตพระธรรมกรก็ไปเจอคัมภีร์เล่มหนึ่งมันพูดเรื่องพระพุทธเจ้าองค์ใหม่ที่จะมาตรัสรู้หลังจากพระสิทธัตถะได้แนวคิดมาจากคัมภีร์อนาคตวงศ์ถูกแต่งขึ้นหลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานไป 1,700 กว่าปีพูดเรื่องพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีเพื่อจะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วในวรรณกรรมอันเนี้ยพรรณนาเรื่องการบำเพ็ญ บารมีเนี่ยมันก็จะมีอันหนึ่งที่ถือว่าเป็นบารมีอย่างสูงสุดเลยก็คือถวายชีวิตพระธรรมกรอ่านอันนี้ก็เลยเกิดความศรัทธาแรงกล้าก็เชื่ออย่างมั่นใจว่าการตัดศีรษะเป็นเรื่องที่ถูกต้องไอ้ข้อที่มันน่าเป็นห่วงคือแกไม่ได้เชื่อคนเดียว แกยังสั่งสอนความเชื่อนี้ให้กับลูกศิษย์ลูกหาด้วยก็ปรากฏว่าลูกศิษย์ลูกหาพระธรรมกรเนี่ยไม่ได้มีท่าทีที่จะรับฟังสิ่งที่มาภาพพูดแม้พยายามจะพูดให้เขาเข้าใจว่าไอ้คัมภีร์ที่อาจารย์ของพวกคุณเอามาแอบอ้างเนี่ยมันเป็นเรื่องนิทานปรัมปรานะมันไม่ใช่พระไตรปิฎกที่อาจารย์ของคุณบอกว่ามันเป็นความเชื่อในพระไตรปิฎกไม่ใช่นะเขาก็ไม่ได้เชื่อเขาก็ยังคิดว่าสิ่งที่อาจารย์เขาทำนั่นแหละคือการบำเพ็ญบารมีทำไมถึงมีลัทธิแปลกๆแบบนี้นะเพราะว่าแม้แต่พระเองวัดเองก็ดีก็เป็นสถานที่ที่มันส่งเสริมเรื่องเหล่านี้ฉะนั้นคนจึงรู้สึกว่าไม่แปลกที่เข้าวัดหรือเข้าสำนักพวกนี้มันก็เหมือนกันคุณลองดูสิวัดเดี๋ยวนี้ที่มีคนเข้าเยอะเนี่ยมีสถานะไม่ต่างกับศาลเจ้าเลยคนเข้าไปไม่ใช่ยังไม่ค่อยเข้าไปอยากไหว้พระแต่คนเข้าไปอยากจะไปจุดประทัดอยากจะไปซื้อชุดอะไรที่เขาเตรียมไว้สำหรับแก้บนฉะนั้นคนจึงรู้สึกว่าเอ้าก็ไม่ต่างกันเข้าวัดกับเข้าสำนักพวกนี้มันก็เหมือนกันเพราะวัดเองพระเองก็ทำอย่างเดียวกัน จริงๆอาตมาเนี่ยบวชตั้งแต่อายุ 12 ปีไม่ได้เป็นเพราะอะไรเลยบวชเพราะว่าเกิดมาในครอบครัวที่มันยากจนบวชแล้วก็ได้โอกาสทางพระศาสนาให้โอกาสศึกษาเล่าเรียนหลักธรรมคำสอนอาศัยว่าเรามันหัวไวหน่อยเรียนมาแล้วก็ไม่ตกก็เรียนมาเรื่อยๆมันก็เลยอยู่ยาวคนโบราณเขาจะว่าแก่แดดเป็นเด็กที่มันไม่สนใจอะไรในแบบที่เด็กในวัยนี้ควรสนใจอ่ะเป็นเด็กที่สงสัยชอบถามเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่มันเริ่มมี Facebook มาใหม่ๆสมัยนั้นนะเวลาเราสงสัยอะไรเราจะตั้งคำถามหรือเห็นอะไรไม่ถูกเราจะชอบเป็นคนชอบแย้งปรากฏว่ามันมี status อันหนึ่งคนแชร์ไปเยอะพอเริ่มมีคน follow เวลาเราโพสต์บทความอะไรคือเขาข่าวที่เราโพสต์อะไรไปออกเป็นข่าวไปอะไรไปอย่างนี้หลังๆก็เลยถ้ามีเรื่องอะไรเกี่ยวกับศาสนาสื่อก็ชอบมาถามอาตมาเป็นคนว่าถ้าถามอาตมาจะตอบทุกเรื่องอะไม่กลัวว่าทัวร์จะลงไม่ลงอะคือถ้าเป็นพระรูปอื่นท่านอาจจะกลัวว่าเรื่องนี้อาตมาตอบนะเรื่องนี้ไม่เอาเพราะว่าเป็นกระแสอยู่เดี๋ยวตอบผิดตอบอะไรทัวร์ลงอาตมาไม่ถ้าถามเรื่องไหนอาตมาก็ตอบให้เรื่องนั้นแหละโดนด่าเยอะๆก็ดีแล้วมันก็ชินไปเองอาตมาว่าโดนด่าบ้างดีถ้าไม่โดนด่าก็จะคิดว่าตัวเองเนี่ยมันสูงส่งจนใครมันแตะต้องไม่ได้พุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเลยว่าคนอยู่ในโลกเนี่ยมันอยู่กับโลกธรรมมีนินทามีสรรเสริญมีคนชอบต้องมีคนเกลียดไอ้ถ้าคุณคิดว่าใครด่าคุณไม่ได้เลยเนี่ยแสดงว่าคุณกำลังติดในอะไรบางอย่างแล้วว่าเฮ้ยทำอะไรต้องดีหมดแล้วคนด่าฉันไม่ได้นะนินทาฉันไม่ได้พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนเลยสุขทุกข์นินทาสรรเสริญมันเป็นโลกธรรมดังนั้นใครอยากด่าก็ให้เขาด่าไปแต่มันไม่ได้มีปัญหาแต่มาว่าเราจะปิดกั้นไม่ให้เห็นสิ่งที่มันไม่ดีไม่งามไม่ได้หรอกคุณจะทำอย่างนั้นคุณเอาอะไรจิ้มให้ตามันบอดแต่คุณจะไม่เห็นกิเลสอยู่ที่ไหนมันก็มีกิเลสนะอย่าว่าแต่ไปอยู่ในโลกออนไลน์เลยเดี๋ยวนี้อยู่วัดอยู่วามันก็มีหมดแหละที่จะเห็นอะไรที่มันไม่ดีไม่งามมันอยู่ที่วิธีจัดการของเรามากกว่าว่าเราจะจัดการกับสิ่งที่เราเห็นยังไงแต่ที่อาตมาใช้ Facebook เพราะอาตมาถือว่ามันมีประโยชน์ถ้าเราไม่ติดตามข่าวสารอะไรจากพวกนี้เราจะคุยกับคนยังไงอ่ะเดี๋ยวนี้มันไปไกลถึงกับมีขับเฮาส์อาตมาคิดว่าถ้าไม่อยากให้ศาสนามันเอาอ่ะก็ต้องตามให้ทัน เขามีคลับเฮาส์กันเราก็สอนธรรมะในคลับเฮาส์ได้ไปเปิดคลับเฮาส์คุยกับญาติโยมได้ทำยังไงให้พระส่วนใหญ่เข้าถึงทุกข์ของคนให้ได้ก่อนอาตมามองว่าข้อเสียอันหนึ่งของพระเราคือไอ้คำว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์นั่นแหละต้องระวังให้ดีนะไอ้คำว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์ไม่ใช่กิจของสงฆ์เนี่ยในนัยยะหนึ่งของคำว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์เนี่ยมันสอนให้พระส่วนใหญ่เห็นแก่ตัวเรื่องไหนก็เข้าไปยุ่งไม่ได้เลยเข้าไปช่วยไม่ได้เลยไม่ว่าคนจะทุกข์ร้อนยังไงไม่ว่าคนจะถูกเอารัดเอาเปรียบถูกรังแกยังไงพระก็จะท่องอยู่ในใจว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์และสุดท้ายก็กลายเป็นว่าพระเป็นกลุ่มคนที่เห็นแก่ตัวที่สุดเพราะไม่ต้องรับรู้อะไรกับใครเลยในช่วงโควิดก็ยังอยู่กินสบายในขณะที่ชาวบ้านอดอยากในขณะที่ชาวบ้านเดือดร้อนงานการทำไม่ได้แต่พระอยู่วัดมีฉันเต็มที่เลย2 เวลาอิ่มหนำสำราญแต่มาว่าอย่างนี้ก็ไม่ถูก